Hello guys.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ Mod นะครับ ก็คือ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สามนะครับ ก็เราก็จะมาขยายบ้านเรากันนะครับผม นะครับ อย่างแรกครับอ๋อหาที่ครับ ที่นี้มันเล็กเกินไปแล้วครับ อยู่ไม่ได้อ่ะอย่างแรกนะครับก็ เออตัดไม้ เออ ขวานขวานอ๋อโอเคมีละ ไปตัดไม้นะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง เออ เออเจ็บเออเจ็บ เออ โกโก หาที่เลยหาที่เลย เดี๋ยวตัดต้นไม้ให้ อะไร ไหนอะ ลากอัปเกรดด้วยเหรอโอ้ ใช่ครับขอครับขวานแป๊บนึงครับเดี๋ยวครับขวานขวานเหล็ก ได้หมดอะขอที่แบบสภาพอากาศดีๆ อ่ารู้แล้วรู้แล้ว ตรงไหนนะนู่นเดี๋ยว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  ครับขวานแบบ ตรงไหนอะ ไม่เห็นนั่นแบบไม่เห็นเห็นไม่ถึง อ๋อเห็นละ ตรงปลายๆอะนะ อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ ได้ได้ได้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขอตัดไม้แป๊บ อ่ะตอนนี้นะครับก็ตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้นะครับก็จะเปลี่ยนหมู่บ้านกันนะครับ บ้านนี้ก็ถือว่าบ้านแห่งความทรงจำเออ จะร้องไห้แล้วนะไม่ใช่ โอ้โหได้ไม้มาโคตรเยอะ ได้ไม้มาเยอะมากทุกคนได้มาโอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ เออแล้วก็พายเรือเอาอย่างนี้เอาปะ เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเรือเดี๋ยวสร้าง สร้างเรือแป๊บสร้างเรือแป๊บ เรือเรือสร้างไงอ่ะ อ่ะเอาสักแค่นี้ ไม่ดูเลย ไม่ไม่เดี๋ยวค้าให้ ไม่แล้วเราจะหาอ้าวแล้วที่ไม่เล็กไปเหรอ อ๋อ เปลืองอะเด็ อ๋อ ไม้ทำไม คราฟแค่เดียวทำไมไม่คราฟเยอะ บอกเลยกล่องใช้เยอะแน่นอน เอ้า มา อันนี้เฉพาะไม้นะ อันนี้มีป้ายปะ เนี่ยไม้มีเยอะมาก เฉพาะไม้ ได้ เอาเลือกเรือหาย มีคนขโมยเรือครับทุกคน เออเอาที่ไงเรามีเตียงแล้วนี่นา เออ เราต้องคราฟเรือเยอะนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะใช้ในการไปไปมาๆนะครับ อ่ะคราฟไปสักสองอัน เอาเหรอ คราฟเผื่อๆไง เออ ไอ้ไม้ก็เก็บส่วนไม้นะ เอาชุดเก่าไว้ด้านล่างเดี๋ยวก็เอาไว้แบบ ของจะเต็ม เออแรกก็ส่วนแรกนะ เอ่ออาหารไว้ไหนดีอาหารไว้รวมๆแหละ เออ แล้วก็ไม้ท็อตวางนี้แล้วกัน อ่าจะมืดแล้วอ่ะ โอ้ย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  โอ้ยทำไมอ่าโอ้ยโอ้ยทำไมเป็นเงี้ย ใช่ใช่ใช่ โอ้ย ปักท็อตทั่วปักท็อตปักท็อตทั่ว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 ดิ ไม่ท็อตอยู่ช่องนี้ เอาปักให้ อย่างนี้จะพอ เอ้ย อย่างน้อยเราก็แบบได้อาหารละไม่เหมือน อี พี หนึ่ง อี พี สอง เออหมดอาหารแต่ไม่เป็นไร มีแอปเปิลกินแอปเปิลไปก่อน อันนี้ก็คือ เอ่อ ที่เขาอาวุธนะครับ นี่ครับ เขาอาวุธ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือกิฟต์ อันนี้คือระเบิด แล้วก็มีกระสุน อ่า คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย ไม้ไผ่ หัวอีลอนมัสก์ไว้ไหนดี ไว้นี่แล้วกัน อะไรที่เป็นไม้ใส่ไปนั้นนั้นหมดเลยนะ เอ้ย เราได้ของตกแต่งละ นี่ นี่ <laughs> มาไปนอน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 เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนานปะนอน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 เฮ้ยจัดจัดเตียงเป็นระเบียบดิเฮ้ยตอนนี้ก็เช้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็แล้วก็ต้องมาต่อเติมบ้านนะครับ อ่ะ ก็หาไม้ นี่ไม้มีเหลือเฟือมากๆ เอ้ย ไม่ เดี๋ยวผมก็ไปปลูกต้นไม้ก่อน มีตั้งหกสิบสี่อันขอตัวไปปลูกต้นไม้ก่อนนะครับโอ้ยโอ้ยทำไมลงไม่ได้อะลงได้ละ ยี่สิบแปดแล้วครับทุกคน อ่ะสามสิบแปดเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะ แล้วกลับบ้าน ก็เดี๋ยวสร้าง เอ่อ สร้าง เดี๋ยวขอทำงานแป๊บนึง ถ้าจะสร้างก็สร้างกันก่อน เดี๋ยวมาช่วย นี่ครับ เอาไว้ ไม่ต้องมาต้องมาช่วยสร้างบ้านก่อน เอ่อ เราหาที่ไปตรงไหน อืม ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขุดทรายพวกนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวทรายก็เก็บไว้นะครับไม่ต้องไปทิ้งครับเราจะทำเป็นกระจกตกแต่งบ้านเราได้นะครับ อ่ะมาตัดไม้ มาขุดด้านบนนี้อ่ะ มาขุดด้านบนนี้เพื่อต่อเติม แล้วก็ไม่น่าทั่วมาแล้ว ก็ตัดตัดตัด บ้านจะเอาบ้านเป็นแนวอะไรดีอ่ะ ไม่ใช่ผมจะน้ำตรงกลางแล้วนี่
เดี๋ยวก็ใช้ตรงนี้ ใช้น้ำตรงนี้นะครับ เอามาทำเป็นสวน อ่ะ นี่นะครับ โอเค โอ้ยเผื่อกระโดด นี่มันทำอะไรได้ เดี๋ยวเคลียร์หญ้าตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงไหมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ นี่อีกที่หนึ่ง ซ้ายไปเผื่อด้วยนะครับทุกคน อ่ะ อย่างนี้แหละ อืม แล้วก็ตึ๊บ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  อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบละ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงตรงนี้นะครับ อุ้ย อันนี้เกินปะ ถ้าไม่เกิน โอ้ถูกละ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตรงนี้ โอ้ย พัง